นัทนิสามณีครับเห็นข่าวโดนตมจีนกักตัว
โดนเหยียดเพศคือฉันน่ะเป็นกระเทยฉันรู้อยู่แล้ว
ตอนไปประเทศอื่นๆเนี่ยมีโดนบ้างไหม
เจ้าหน้าที่ก็จะมีแบบว่า
เออเออเออ
แบบขำนิดหน่อยเพราะว่าแบบเราเป็นมิสเตอร์
ขำบ้าง
แต่ว่ารูปร่างเราเป็นผู้หญิง
รูปร่างเราเป็นนี้
ฉันน่ะชินแล้ว
แล้วที่จีนล่าสุดล่ะครับ
เจ้าหน้าที่พูดอังกฤษไม่ได้ชีถามฉันเป็นภาษาจีน
แล้วพี่นัททำยังไง
ฉันก็ตอบไม่ได้ฉันบอกว่า can you speak English อ๋อโอเคงั้นเชิญไปห้องนั่งรอ ฉันก็ไปนั่งรอ นั่งรอปุ๊บ ฉันก็งงว่าฉันรออะไรฉันสัมภาษณ์ก็แบบถามเลย
แล้วเจ้าหน้าที่เขาทำอะไรกันฮะ
แต่ละคนเวียนเข้ามานี่เป็นพาสปอร์ตฉัน แล้วก็ชี้ ต่อหน้าฉันชี้แล้วก็หัวเราะ แล้วก็พูดภาษาจีน
คือหัวเราะกันแบบสนุกสนานเลย
จนมานานมากก็จนมามาก็แบบ
ไปยืนยัน
ไปยืนยืนยันเลย
ยืนยันว่าเนี่ยเป็นแม่นะ
ว่ามากับ Family จริงๆ
หลังจากนั้นนี่เขาพาไปไหน
เดินจากห้องสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะไปอีกห้องหนึ่งที่เหมือนเดิมบอกว่าเนี่ย it's not my first time in China I go นะ many time you can check ชีก็บอก yes I saw
พอเขาถามเรื่องอาชีพ
ฉันก็บอกว่าฉันเป็นยูทูบเบอร์นะ ฉันมี own business นางบอกว่ายูทูบเบอร์นี่ดังไหมฉันก็โชว์เนี่ยฉันมีคนตามเท่านี้ สองจุดห้า ล้าน
และเขาทำยังไง
แล้วนางก็คุยเป็นภาษาจีนกัน มันก็หัวเราะกันต่อหน้าฉันฉันก็ถามอย่างเงี้ยแบบ what you say อันนี้มันคือการพูดต่อหน้าโดยที่เราฟังไม่ออกแล้วก็ภาษากายมันแบบแย่มาก
เรื่องเงินเนี่ยเขาถามว่าไงฮะ
เอาเงินมาเท่าไหร่ฉันบอกฉันแลกมาหมื่นนึง แล้วชีก็บอกว่าเป็นเงิน boyfriend เหรอ ฉันบอกว่า why you say like that I have my own business I have my own work
คือเขามองยังไงครับ
เขามองว่ากระเทยอ่ะต้องมีผู้ชายเลี้ยง แล้วชีก็ถามฉันว่าเนี่ยแฟนเธออ่ะออกเงินให้ทางครอบครัวมาหรือเปล่าฉันบอก no my family have money แล้วชีก็หัวเราะ
หลังจากนั้นเขาก็ขอดูงาน
ฉันบอกว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตมีปัญหา ชีบอกเข้าไปในรูปแล้วชีจะจับโทรศัพท์ฉันไปอย่างเงี้ย ฉันกระชากกลับมาบอก no it's my personal แล้วชีก็บอกขอดูหน่อย ฉันก็เลื่อนไปเจอ แล้วดันอีคลิปล่าสุดเดินไปคลิปติดปากบวม ชีก็หัวเราะกว่าเดิม ฉันก็คิดว่าเออบรรยากาศเหมือนจะแบบ happy ละ
จะดีขึ้นละ
แต่แล้วเขาพาไปไหนต่อ
ชีก็ฉันเดินกลับไปนั่งห้องแรกเหมือนเดิม ฉันถามว่าอันนี้กำลังจะทำอะไร คนที่พูดภาษาอังกฤษได้บอกว่า in process ฉันบอก what is next process นางบอก waiting sit sit ฉันบอก I want to know what next process แล้วชีพูดไม่ได้ชีก็ แล้วฉันแบบอยากมีเรื่องฉันก็นั่ง
สรุปต้องเข้าไปนั่งรอเขาทำอะไร
จากที่นั่งโต๊ะลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจนี้ แล้วเพื่อนอีกคนนึงเดินเข้ามา แล้วก็ชี้ฉันแล้วก็หัวเราะกัน ฉันเลยลุกถามว่า what is next process แล้วชีก็เออแล้วก็หยิบที่ปั๊ม ดันชีก็หัวเราะ
ในมุมของพี่นัทเนี่ยมองยังไงครับเรื่องนี้
คือฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่ว่าคนจะบอกว่าฉันเป็นกระเทยนะ เพราะฉันเป็นกระเทย แต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ควรถูกปฏิบัติแบบนี้เพียงเพราะว่าฉันเป็นกระเทย แล้วยังมาดูถูกฉันว่าฉันอะไม่สามารถมีเงินได้ด้วยตัวเอง หนูใช้ชีวิตแบบถูกกฎหมายและมีศักดิ์ศรีมาตลอดที่รักนึกออกปะถ้าหนูกำลังจะมาที่เนี่ยเพื่อมาทำอะไรผิดกฎหมาย ฉันมาแบบถูกกฎหมายอะ